เอ้ยแอม
วันนี้ก็เดี๋ยวมาดู
หลังจากเหตุการณ์หายนะผ่านพ้นไป
คลิปของพี่เจษกันนะครับ
เอาแต่ขอบฟ้า
ทุกอย่างก็กลับเข้าสู่ความสงบสุขอีกครั้ง
แอมพี่จะซวยอีกแล้วอะ
ฉัน
และภายในเมืองก็ฟื้นฟูจากสภาพความเสียหายได้อย่าง
ฮะ
พี่โดนไอ้นิวยำแน่เลย
รวดเร็ว ทิ้งไว้ซึ่งความสูญเสีย และความเจ็บปวดอันรวดร้าวที่ไม่อาจลืมไปได้
วันเสาร์ พ่อพี่บอกว่า
สุดท้าย
ไม่แน่อาจจะไปพักผ่อน
ชีวิตยังคงต้องดำเนินต่อไป ทุกๆอย่างเหมือนกำลังจะเป็นไปได้สวย
พักผ่อนที่ไหน
ฮะ
แต่ไม่ได้หมายความว่า
กรุงเทพอะ
มันจะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปเลย
เร็ว
พี่บอกว่าไม่แน่นะไม่แน่นะ
ชวนเพื่อนบ้างเยอะ
ดูปากนัชชานะคะไม่แน่นะคะ
ชวนเพื่อนเยอะแล้วนะเธอฉันโดนด่าไปแล้วนะจากอาทิตย์ที่แล้ว
และเหตุการณ์หายนะครั้งมโหฬาร
ด่าหนักมากด่าจนกูไม่เถีย
ก็ได้กลับมาซ้ำเติมชาวเมืองใหม่อีกครั้ง และดูเหมือนว่าจะรุนแรงกว่าครั้งก่อนๆบางคนเลือกที่จะเอาตัวรอดอย่างสุดชีวิต บางก็เลือกที่จะปกป้องบ้านเกิดของเขาและคนที่เขารักอย่างสุดชีวิต
ทำไมเธอถึงแล้วในใจไม่มีนะเออ
บางก็เลือกที่จะทำสิ่งที่เขาไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตก่อนที่เขาจะตาย บางก็ยังคงไล่จับโปเกมอนไม่สนใจโลกอยู่นั่นแหละ จะมีใครบ้าง ที่เอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์นี้ไปได้ อย่างน้อยก็ยังเล่นกอล์ฟได้อยู่ละว่า กูจะบ้าตาย
ฉันจะบอก
ฉบับวันสิ้นโลก
Excuse me, I'm late for a meeting. Hey, enjoy the rest of this.
เอาละไปทำงานแล้วนะ เอาละอยู่ไหนอ๋อนี่มา โอ้ยถึงแล้วโอ้ยไหน ที่นี่ใช่ไหมโรงถ่ายน่าจะพร้อมแล้วล่ะ
รถน่าสงสารอ่ะ
เอ้ยสวัสดีพวกเป็นไงบ้าง
ทำไมอะ
มาสายอะไรนิดๆหน่อยๆรู้ไหมหวังว่าจะไม่มาต่อยกูเหมือนครั้งที่แล้วนะเจ้าพร้อมแล้วยังจะเป็นเอะ เอา ผักหัวหน้างานโอ้โหเฮ้ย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 อะไร มันจะไม่คุยโอ้ยเอาเข้าไปจะไม่คุยอะไรเลยใช่ไหม หนูมันอะไรตั้งหนาเนี่ยคุยกันหน่อยที่ มีปัญหาอะไรเนี่ยฮะมัน
รถหน้าตก
เฮ้ยมันวันซวยอย่างงี้วะเนี่ยงานการอะไรก็ไม่ได้เรื่องเลยจะถ่ายให้สักเรื่องนึงดูมันแต่การจราจรก็ยังจะโอ มันบ้าชะมัดเลยเป็น
มาแล้ว
เฮ้ย
มาแล้วครับท่านผู้ชมอุกกาบาตถล่ม
เดี๋ยวเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ตายห่า
โอ้
วันสิ้นโลกโอ้ย
โห
ถึงบ้านก่อนถึงบ้านก่อนไอ้ข้ากลับไปถึงบ้านก่อนเดี๋ยวบ้านอยู่ไหนบ้านอ๋อ
เอือ
ตายเลย
แก้ม
จะ
โอ้โห
ไก่ซิงปิว กูตายตอนนั้น
เอือ
มันมาตาฉันมัน
โอ้
เจียมหัวใจ
ไม่ก็ได้วะ เดี๋ยวรถฟรีเฮ้ยเดี๋ยวกลับไปที่บ้านก่อนเดี๋ยวชิบหายเอ้ยจะเวลาหนีตายกลับบ้านมันจะโอ้
รถฟรีรถฟรี โอ้โหรถคว่ำ
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว วิ่ง
วิ่งเลย เจ็บ
ยังไม่ถึงบ้านยังไม่ถึงบ้านเลย
โอ้โหโดนเหยียบ
โอ้โห นี่กูทางใช่ไหม เอ้ยวันนี้ยังมีใครโอ้โหตายห่าตด วิ่งเข้าบ้าน
โอ้ยแบบนี้สวย
เดี๋ยววิ่งเข้าบ้าน
โอ้ย อยู่กันไหม ไหน อยู่กันไหม โหล โหล ไม่มีใครอยู่กันเลยเหรอ โหล ชิป
จิบ
โอ้ยเมื่อยอ่ะ
นี่ สบายดีกันไหมทุกคนเห็นอะไรข้างนอกบ้างไหมเนี่ยคือ
ไม่ถึงหน้าเลยแท้ทำไมเมื่อยเลยจังวะ
ที่จะทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกันเลยแต่ละคนระเบิดตูมตามกันข้างนอกอย่างเมามัน แต่ที่บ้านหลังนี้มันทำจากอะไรมันโคตรทนเลย จุดบุหรี่มาดูต่อเอ้ยวันนี้ดูเป็นวันที่ปลอดภัยแม้ว่าข้างนอกมันจะ
มีฝากหมอน
แจ๊ค
ไอ้ เดินแทบช่องเปลี่ยนช่อง โอ้โห ไม่ต่างกันเลยโอ้ยจะอ่านออกมาจะอยู่ดูทีวียังไงวะเนี่ย อะไรแล้วแต่ เอ้ยอะไรมันมีแต่ช่องอุบาทให้ดูหรือไงเนี่ย
โน้ตคนสำคัญคนแรกเบย
จริงๆนะตอนแรก
เอ๊ะดีใจจ้าขอบคุณนะ เฮ้
เอ้ยนั่น
แอบเขินนิดๆ
รู้สึกดีไม่ใช่น้อยเลย
จะให้อะไรเป็นรางวัลนี้นะ
โอ้อะไรเนี่ยข้าง
ถ้าชื่อมาในไลน์ลูก
นอกเกิดอะไรขึ้น
ครับ ลืมบอก
อ๋อ
มีไลน์ใหม่แล้วอ่ะ
อุกกาบาตใช่ไหมอ๋อใช่แล้วเราต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่
จะฝากให้หมดทุกคนเลยใช่ไหม
อพยพไปที่อื่น ต้องเอารถออกไปเดี๋ยวนี้
โอ้โหโผแก้มทั้งนั้น
เอา ได้เวลาออกไปจากที่นี่กัน ไปได้ไม่กี่เมตรความแล้วเหรอใช่แล้วต้องไปที่สนามบินมีเครื่องบินอยู่แถวนั้นรีบออกไปจากที่นั่นให้ได้
หายใจ
สนามบินยังอีกยาวไกล เอาลุย ลุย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 ไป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 หลบไปหน่อยสิเฮ้ย เดี๋ยวเหมือนเราจะมาผิดทางว่ะ ตามแล้วจะ อย่าโอ้ยอีก2 กิโลเมตร ตีลังกาเกี่ยวมาแล้ว โอ้
ไม่มือ
โทษ มาไหนเครื่องบิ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 นบินลำเล็กๆหน่อยนั่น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  นั่นนั่นนั่น ขึ้น ได้ออกไปจากที่นี่กันไปแล้วออกไปจากที่นี่กัน
มองแก้ม
โอ้ โอ้โห โอ้กอดมันอะไรเนี่ยยังหล่นมาไม่ขาดสายเฮ้ย
มองแก้มแรงมาก
เฉียดไปนิดเดียว เฮ้ยเฮ้ย
ทำร้ายพี่เนี่ย
เหมือนผ้าอุ่นน้ำแข็งเปล่า
เออ ไม่ได้อีกโอ้
แล้วอย่างนี้ผ่านผู้ผิดนี่แหละ
อะไรกันนะแกม
แก้มทำไมแก้มต้องทำแบบนี้อ่ะ
มาฟังเทรเวอร์
อะไรเนี่ย
ขำ
ระเบิดตุ้มตามข้างนอก โอ
เกิดอาการขับที่เลย
้ มหัศจรรย์ไปเลยมีอะไรสนุกให้ทำกันแล้วใช่ไหม
มอง
มาไปที่เมืองไป
มองเลยเบื่อเนี่ย
โอ้ยตายห่า
แก้ม
Fuck you, Charming. Fuck you. I'm gonna kill you.
มอง
Hey, sorry.
ตาฉันไม่เลยเนี่ยเราจะกลายมากเลยฉันไม่ได้ไป
Whatever.
มึงขอโทษเหรอทีนี้มึงขอโทษเหรอ
หลัง ไหวชิบหายตกใจ
อ๋อยังเล่นกอล์ฟได้อยู่ อย่างนี้นี่เดี๋ยว แล้วโอ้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 ยโอ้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 ยนี่จริงนะความยากลำบากของการตีกอล์ฟ มาถึงแล้วในอ๋อนี่ไง เอา รีบลุกกันสิ แล้วไม้กอล์ฟเล็งตรงกับลูกกอล์ฟไปนั่นน่ะ เกือบโดนอีก ดูนี่สกอร์นี่มีสิ่งกีดขวางด้วยเพื่อความท้าทายในการตีกอล์ฟไงไม่เมาก็บ้าแล้วบ้างดู เกือบโดนอีกช็อต เอามึงเล็งอะไรอยู่วะนั่นน่ะมาตีก็ได้ว่า เอา โอ้ยคิว
ได้ยิน
triple bogey
ได้ยินเหรอ
โดนซ้ำสองอีก
ได้ยิ นเต็มหูกูเลย
จะปัดให้ลง เอาก็ไปมีหินบังอีกด้วย แล้วถ้าพัดนั่งแบบนี้คุณจะ หลบหน่อยสิเอา ออกไปหน่อยนั่นเลยดีแล้วโอ้ จะตีไปแล้วจะตีไปไหนเอาแล้ว
ที่รักกลัวตลกหกฉากมาตั้งนานใช่ไหม
ลงด้วย โคตรมึน มาถ้าไม่ลงกูจะแบบ รู้ไปนอนอีก อันนี้โดนอุกกาบาตตกใส่กี่รอบแล้วมันยังไม่ตายกันเนี่ย
24ห้องนี้25
ทำไมกูรู้สึกขำเสียงตัวเองวะ
โอ้ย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 ตายห่าแต่ดูว่าสปอนเยอะไปหน่อย ว่าสปอนเยอะไป